พากันหนาวแล้วครับ อากาศเย็นมากนะครับวันนี้ อีสาน อีสานพอกระเทินอีสาน อีสานพอกระเทินขอเชิญ มาม่วนนำกัน อีสาน อีสานพอกระเทินอีสาน อีสานพอกระเทินขอเชิญ มาม่วนนำกัน สวัสดีครับน้าเก๋อีสานพอกระเทินครับ วันนี้พาพี่น้อง มารับชมการใส่เบ็ด และบรรยากาศการตั้งแคมป์ใส่เบ็ดครับ วันนี้หมายเราก็ข้างหลังนี่พี่น้อง เป็นหมายคลองครับ ใส่ในคลองครับ อยู่ที่อำเภอหนองกี่ครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มากับทีมงาน 3-4 คนครับวันนี้ เรามีใครบ้างเดี๋ยวพาไปแนะนำตัวนะครับ สภาพหมายของเราครับ ผมก็จะใส่ฝั่งทั้งนี้เลยครับเนี่ย ยาวไปนู่นเลยครับ หมายในคลอง สมาชิกมาด้วยกันครับ ทีหลังครับวันนี้
สวัสดีครับ <laughs> เพิ่งมาถึงครับ
ทีหลัง เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
จากที่ <laughs> วันนี้ขอเป็นแชมป์ป่าใหญ่ด้วยไม่ขอแชมป์บรรยากาศ
<laughs> เอา ต้องวัดกันหน่อยแหละ
<laughs> แชมป์บรรยากาศได้เคยได้ครองละ
<laughs> ครูอาจครับ
ครับสวัสดีครับ
กลับมาแล้ว กลับมาแสดงอิทธิฤทธิ์และความหมาน <laughs> ได้ไส้เหยื่อตลอด แต่ว่าในตอนเช้าเก็บเบ็ดกลับก่อน
ครับได้ตลอด
<laughs> วันนี้ต้องอยู่ด้วยกันนะวันเนี่ย
ครับ วันนี้ลุยลุยครับ
<laughs> ครับขอให้อาจารย์มันหมานนะครับ อีกหนึ่งท่านครับ อีกหนึ่งคนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ทิศนายเดี่ยวมือหนึ่งครับ
นี่ วันนี้ผมได้ยินแว่วๆว่ามีขอเป็นแชมป์ปลาใหญ่ว่ะ
ใครพูด
ขอไม่รู้เขาจะอนุญาตไหม
เขาขอไม่รู้จะอนุญาตหรือเปล่าจังอ่ะแต่ว่าพันเดียวบอกว่าขอเป็นแชมป์ปลารวมมา
<laughs> เอา
เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ
ขอให้มันหมานทุกคนครับ
ครับผม
ขออย่าตกชั้นกับพ่อ
<laughs> เหยื่อของเราวันนี้ครับ เป็นเหยื่อแมงครับหรือว่าจิ้งหรีด เหยื่อบ้านผมก็หายากยากครับหายากมากเลย หมายก็มีพอใส่ครับแต่ว่าหาเหยื่อนี่หายากมากเลย
อันนี้อะไรด้วยนี่
จิ้งหรีดครับจิ้งหรีด
ถุงล่างมือ
อาวุธผมครับวันนี้
เขียนมาแล้วกับแก
50 คันครับความยาว1.50 เมตร ตะขอก็เป็นตากุญแจเบอร์6ครับ ชุดเดิมเลยชุดที่ใส่ครั้งที่แล้วครับ50 คันพอแล้วพี่น้องกับเหยื่อแมงเนาะ สถานที่พักแคมปิ้งแล้วครับคืนนี้แล้วก็ พักอยู่ข้างถนนเลยครับ พักอยู่ข้างถนนแหละเราจะก่อไฟนี่แหละครับข้างถนนนี่แหละครับ ผมก็อาจจะนอนนี่แหละครับคืนนี้ครับทิศนาย ทีหลังก็อาจารย์อาจจะกลับบ้านครับ แต่ผมก็ดูกันครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีธุระแต่เช้า หรือว่าอาจจะกลับ แต่เช้าหรือว่าอาจจะกลับ6 ทุ่มก็มากินเป็นตอนเช้าเนาะ เหยื่อแมงก็ต้องรอใส่ค่ำๆนะครับเดี๋ยวมันมืดค่อยออกไปใส่กันเนาะ ถ้าใส่ตอนนี้นะโอ้เซ็ตแท้ เซ็ตปลาหมอครับ <laughs> เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวออกไปใส่เบ็ดกัน หลังแรกเลยครับ ใส่ไว้หน้าปากท่อครับ เหยื่อแมงก็ต้องใส่ค่ำๆนะครับนะ ใส่เดี๋ยวปลาหมอจัดการเหยื่อละหมด โอ้ยเหยื่อรุดซ้ำ ดึงทีเดียวเหยื่อรุดเลย เกาะไหม แมงผมมาเกาะหลังนะครับ ตาก็ไม่ค่อยดีพี่น้องเอออายุก็หลายละ เกาะหลัง เนี่ย <laughs> ติดกิ่งอยู่ใครเอารุดอีกแล้ว ตัวใหม่ตัวใหม่ หลังแรกเลยครับ เหยื่อแมงผมเกาะหลังนะครับ หลังแรกเลย ปรับระดับดีๆ นี่ครับเดี๋ยว วนหัวสักหน่อย หนึ่งรอบ สวยงาม หลังที่สองครับ เกี่ยวหลัง เรียบร้อยครับหลังที่สอง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอใส่เซตก่อนแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปรุ่น รอบยามขากลับเนาะ เดี๋ยวขอใส่เซตก่อนแล้วกันเพราะว่าเบ็ดก็ ประมาณ50หลังครับกูจะใส่เซตก็ใช้เวลาพอสมควรครับ น้อง เห็นอะไรไหมครับนี่ แมงดาหรือเปล่า มาพี่น้อง ได้แมงดามาตัวหนึ่งครับ เก็บไปก่อนครับ ใส่ไม่หมดซ้ำครับ เหลือเบ็ดอยู่ประมาณ 5-6 หลังครับ เราใส่หลังนี่หลังสุดท้ายเนาะแล้วก็ค่อยอีก 5-6 หลังเดี๋ยวค่อยไปซ่อมเอา ตรงที่เราใส่มาเนาะ แต่ยามกลับกันเลยครับ หลังสุดท้ายครับ แต้มแรกตัวแรกมาแล้วครับ แต้มแรกตัวแรกมาแล้วโอ้ไอ้ข้อน้อย มาแล้วครับ ปลาตัวแรกของหมายเนาะ บักขี้ดื้อบักขี้ดื้อ <laughs> แต้มแรกครับ ใส่รวมกับแมงดาไปเลย ยามมาหลายคันแล้วครับ โอ้ หลังข้างหน้ามีโยกนิดหน่อยพี่น้อง หลังข้างหน้ามีโยกนิดหน่อยครับ โอ้ยบักขี้ดื้ออีกแล้ว เอ้ยไม่เจองามๆเลยเว้ยเจอแต่บักขี้ดื้อเว้ย แต้มที่สองครับรอบยามกลับบักขี้ดื้อ หนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้ม เดี๋ยวกูบักขี้ดื้อนิดนึงมา ขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะพี่น้อง เดี๋ยวกูบักขี้ดื้อนิดนึง แต้มที่สามครับ มาถึงที่พักแล้วครับ ผมก็เลยมาสี่แต้มน้อยๆแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันสักหน่อย สี่แต้มน้อยๆยังไม่เจอตัว ขนาดแขนเลย หนึ่ง สอง สามปลาหมอ สี่ปลาขี้ดื้อ <coughs> รอบยามครับสี่แต้มครับ แต่ยังไงเดี๋ยวเราก็ ไปนั่งพักกันสักหน่อยเนาะ นั่งคุยกันสักหน่อยครับ ดูว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรกินข้าวกัน มาถึงที่พักกันทุกคนแล้วครับทิศนายเป็นไงดังเนาะ มีผลงานยัง
ห นึ่งแต้มครับ
หนึ่งแต้มปลารวมนี่เนี่ย
แต่ว่า ปลารวม <laughs> ปลารวม
<laughs> แชมป์ปลาใหญ่ล่ะ
แชมป์ปะยาได้3 แต้มครับสาม
ตัวใหญ่ไหม
ใส่ก้อยใส่ก้อย
โอ้ คุณครูเหรอครับ นี่แชมป์ปลาใหญ่อ๋อศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ยังไม่ได้ดูเบ็ดเลย
โอ้ยศูนย์แท้ๆศูนย์แท้เนาะ
ยังเลยยังไม่
ยังไม่ได้ดูเบ็ดเลย
ศูนย์แต้มครับ
ยังไม่ได้ดูเบสกับมีนะครับเนาะ
ครับ
เพิ่งใส่เซ็ตเพิ่งใส่เซ็ต
เดี๋ยวเรานั่งเล่นนั่ง กิน อะไรกันสักหน่อยกันครับพอดีวันนี้คุณครูห่อ ต้มไก่มาด้วยครับ
ไก่
นี่ดูเอาหมอมาด้วย
ไก่ไก่กระเต็ด ไก่กระเต็ดไก่กระเต็ด
ต้มไปรอตั้งแต่กลางวันนี่ครับนี่
ครับตั้งแต่
ครับ
ไก่ใต้น้ำนี่ครับนี่
กลางวัน
ครับ
ไก่ใต้น้ำหรือว่าไอ้น้ำใต้ไก่
<laughs> ไก่กระเต็ดไก่กระเต็ด
เดี๋ยวนั่งเล่นกันสักหน่อยครับ
ผมก็ไม่รู้เบ็ดผมเหลืออยู่14หลังผมก็เลยเดินใส่ตามถนนไป
เออ เออ
ก็ไม่ได้ใส่ไปลึกในวิ่งนาเขาดอก
ใส่ข้างถนน
มันเป็นถนนลงกลางนาเขาลงไปนาเขานะเขาทำถนนลงนาเขานะ
เออ
ผมก็บอกอยู่ใส่ตามถนนไอ้ฝั่งถนนก็ได้ครับผมเป็นอย่างดอกกว่า แต่ว่าตรงนี้ผมขอเดี๋ยวมันลึกคนมันใกล้บ่อกันว่าอย่างนี้ผมเป็นอย่างดอกครับ เดี๋ยวผมออกให้ผมออกให้บ่ครับก่อน ก็ได้ครับ
อากาศจะเริ่มหนาวแล้วครับ3 ทุ่มกว่าแล้ว นั่งกินต้มไก่ของอาจารย์ ลองท้องไปก่อนนะครับเนาะ ก็ถึงเวลาไปยามเบ็ดรอบแรกกันแล้วครับ เดี๋ยวเราไปยามเบ็ดรอบแรกกันเนาะ ไปรุ่นด้วยกันครับ ว่ารอบแรก
มันที่ไม่รอดเนี่ย
จะได้ใส่สวยๆไหม ไปกันครับ
ตัวนี้ เอา ถ้าขายหาง
มาถึงเบ็ดคันแรกแล้วครับโอ้โห คันแรกก็ก้มเลยครับนี่ ก้มเลยก้มใส่เหยื่อ <laughs> เหยื่อมดครับแล้วเตรียมเหยื่อไว้ ยามมาถึงคันที่3ครับ มีแต้มมีตัวพี่น้องโอ้ยใส่เหมือนเดิมครับ แต้มแรกครับ สำหรับการยามเบ็ดรอบแรกเนาะ ใหญ่กว่าบักขี้ดื้อนิดนึง <laughs> อ่ะเก็บครับเก็บ ดีนะ อยู่ห่างคลองหน่อย โอ้ยอีกหนึ่งแต้มพี่น้อง ยามมาจนจะหมดเบ็ดแล้ว ไม่คือเลยครับไม้นี่ มีแต่เหยื่อมดครับแล้วก็มีแต่ช่อนน้อย อีกหนึ่งแต้มครับ ว่าจะดูทรงดูเชิงจังหน่อย ไม่คือแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอาจจะเป็น เดี๋ยวยามรอบหน้าอาจจะได้ เก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับ อาจจะไม่ได้นอนค้างคืนแล้วเนาะ เพราะว่าปลาก็กินไม่ดีแล้วก็ที่พักเราก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วอีกอย่างสำคัญเลยครับพรุ่งนี้เช้าผมมี ธุระต้องเข้าโคราชแต่เช้าเนาะไปเอารถนะครับเนาะ ไปดูกันต่อครับ
โลใครเนี่ย
มาถึงที่พักแล้วครับ โอ้ไม่ไหวพี่น้อง ผมก็เลยปลาช่อนหน่อยมา2ตัวนะ
ใส่ก้อยใส่ก้อย
อาจารย์ต้องอ่านเป็นไงเนาะ
สองตัวครับ
เท่าแขน โอ้
ใส่ก้อย
ใส่ก้อยพี่ดังแล้วครับ
สามแต้มครับสาม
3 แต้ม
ใส่ก้อยคือกัน
ใส่ก้อยกันอ้าวพอๆกันแล้วเรา สำหรับค่ำคืนนี้เราคงไม่ได้นอนนะครับเนาะ เดี๋ยวเรารอย้ายไปสักรอบเราเก็บเบ็ดกลับบ้านเลย เพราะว่าตรงที่เรานั่งอยู่นี่ก็มันไม่มีหลังคาพี่น้อง มาแต่นั่นก็เบ็ดก็ไม่ค่อยคือด้วย กลับไปนอนบ้านดีกว่าเนาะอากาศก็หนาวด้วย
สองใส่ก้อย
มาละครับ เดี๋ยวมือหนึ่งของเรา มาดูผลงานกันหน่อย
ความหวังความหวัง
ยิ้มอย่างนี้ต้องเท่าแขนแน่นอนเลย
ตัวความหวังครับ
ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่
ของหมองของหมู่บ้าน ของหมองของบ้านบุ โอ้ยนึกว่าเอาขาวหลามมา
เออ
อันนี้ของพานทุกคนเนี่ยดิ
ของพันเดียวล
โอ้ยใหญ่กว่าพวกเราอยู่ดิ
อกพันโทนมา
โอ้ใหญ่กว่าพวกเราอยู่ โอเคเงี้ยโอ้แห่ไปอยู่ ทีหลังโอ้สี่แต้มหมดอ่ะนี่ของพี่หลังก็ผมใส่นี่แหละเนี่ยใส่ดีใส่ดีหน่อยนี่
นี่ใส่ก้อย โอ้ย
โอ้อย่างมากนะพี่น้องเนาะก็หากินก็ มีหมานมีไม่หมาน
เดี๋ยว
มีไส้ใหญ่ไส้เล็กเนาะปลา
มันคือ ชาวบ้านเขามาลงข่ายด้วยเนาะ เราคราวนี้เราใส่เบ็ดไปมันก็ยังว่าเลยครับ
พากันหนาวแล้วครับอากาศเย็นมากนะครับวันนี้
ขาดความอบอุ่น
เดี๋ยวสักครู่ครับเราไปเก็บเบ็ดกันอีกสักรอบแล้วก็ จะได้กลับบ้านกันเนาะเพราะว่าปลาก็กินห่างๆแล้วก็ ตัวไม่ใหญ่ด้วย อากาศก็หนาวที่พักก็ไม่ค่อยโอเคครับ
ที่จริงว่าผมบอกผมอยู่ตามคลองแถวบ้าน คือเป็น ว่า ไอ้เนี่ย
ยามเบ็ดอีกรอบครับ ให้ทิศนายมาส่งครับโอ้โหเดินไกลมากแล้วก็
ไม่ ทางผ่าน
<laughs> ทางผ่านทิศนาย
เอ้ามัน
อุ้มหนาวพี่น้องหนาว
มีสองกรณีนะเก๋
ครับ
ถ้านะเก๋เก๋ไปมาจากนู่นปุ๊บ ผมก็เซ็ตตรงนี้พอดีเราก็กลับพร้อมกันเท่ากันมีค่าเท่ากัน
สองต่อผมสองต่อเดินสองต่อเพื่อรอเดินรอทิศนาย
เออ
เดินรอเรื่อยๆแล้วกัน
โอเคครับผม
มันหมานครับประมาณครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันครับ
พาพี่น้องไปรุ่นเบ็ดอีกสักรอบครับเก็บกลับเลยครับเพราะว่าอากาศหนาว เก็บเบ็ดมา10 กว่าหลังแล้วครับ มาแล้วครับแต้มแรกหลังนี้ครับ พี่น้อง <laughs> ใส่เดิมเหมือนเดิมครับโอ้ย ใส่เดิมเหมือนเดิมเลย หมายก็สวยอยู่นะพี่น้อง แต่ไม่มีปลาใหญ่เลยครับมีแต่ใส่ บักขี้ดื้อ วาสนาเลยตัวซ้ำนี่บ่ใส่ขี้ดื้อนี่ <laughs> แต้มแรกครับรอบเก็บเบ็ด แต้มที่สองมาแล้วครับโอ้โห คุณหมอครับ <laughs> โอ้ยบ่ปลาคอหน่อยกับคุณหมอนะพี่น้องเอ้ยไม้นี่ อ่ะไม่เป็นไรครับอ่ะเก็บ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  อีกหนึ่งแต้มครับโอ้เบ็ดจนจะหมดแล้ว ปลาลำพองพี่น้องปลาเนื้ออ่อนครับอีกหนึ่งแต้ม หลังนี่มีหนึ่งแต้มหนึ่งตัวพี่น้อง หลังนี่มีหนึ่งแต้มหนึ่งตัวครับ อีกหนึ่งแต้มครับ โอ้มีแต่ปลาน้อยพี่น้อง อันนี้ก็ยังดีหน่อย ใหญ่กว่าบักขี้ดื้ออยู่ <laughs> ไก่มดเบ็ดแล้วครับ อีกไม่กี่คัน อีกหนึ่งแต้มครับ บักขี้ดื้อโอ้บ่มีใส่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มีได้ใส่ซ้ำนี่ละ <laughs> พันยาเดี๋ยวนะ มา กินผมมาเก็บหมดแหละมา <laughs> มาถึงที่พักแล้วครับอาจารย์เป็นไงเนาะครับ สองแต้ม ตัวเท่าแขน อ๋ออีกแล้ว <laughs> ผมมีเพื่อนแล้วครับ อาจารย์มาโอ้โหมา
ไม่ มีใครเป็นพระเอกเดี๋ยววันนี้
ไม่มีหรอกเนาะเท่าๆกันหมดเลย
น่าจะเป็นตัวโกงหมดทุกคน
พี่หลังได้กี่แต้ม
หนึ่งแต้มครับ
หนึ่งแต้มโอ้พี่น้องเลยไหมนี่ เห็นเสียงพี่หลังว่าเคยมาเล่นตลอดแต่ว่าไม่เคยได้สักทีเนาะ แต่ก็ยังมาอยู่เนาะ ไม่เป็นไรครับพี่น้อง เราก็ หาอยู่หากินเนาะมีหมานมีเมหมานเราก็ว่ากันไป
รู้ว่าหลอกก็เต็มใจให้หลอก
มาเดี๋ยวมาดูผลงานผมอีกสักรอบนะครับเนาะ รอบสุดท้ายแล้ว <laughs> โอ้ได้แต่ปลาน้อยพี่น้องเอ้ย ปลาน้อยอันหนึ่ง สองโอ้ยกำหัวไม่เห็นหางเลย <laughs> สามถ้าเป็นปลาใหญ่เนี่ยโอ้สนุกเลยนี่ ปลาเนื้ออ่อนสี่ ปลาหม้อ 5 ตัวพี่น้อง 5 ตัวครับ ผลงานรวมก็ เอาตรงๆ ก็พอได้ป่นละพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ไม่ถึงกับว้าวนะครับเนาะ ไม่ถึงกับโอ้โห ก็ทุกสถานการณ์แล้วปลาก็ กินไม่เท่าไหร่เนาะกินห่างๆนะครับน้องพี่น้อง แล้วก็ มีแต่ปลาน้อยกินด้วย ที่แรกก็ว่าจะนอนค้างคืนแล้วก็ เก็บไปตอนเช้าเนาะแต่ว่าดูสถานการณ์แล้ว คงไม่ไหวจริง เพราะว่าพรุ่งนี้มีธุระแต่เช้าด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้น้าเก๋อีสานพอกะเทินนะครับต้องขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าเก๋อีสานพอกะเทินด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าไปไหนยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงลาไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ